ให้เฮาเขาสิเสิร์ฟกับข้าวกับน้ำเขาสิเสิร์ฟน้ำให้เฮากินเออเขาสิเสิร์ฟน้ำเฮากินเขาสิดูแลเฮาไผมีปัญหาอันใดปวดขี้ปวดเยี่ยวหาห้องน้ำบ่เห็นพี่เลี้ยงเขาสิพาไปเข้าห้องน้ำเออคันอาบน้ำถูขี้ไคลบ่ได้พี่เลี้ยงเขาสิไปถูให้ฮอดห้องเอาอยู่บ่แนวนั้นเอ้ยคักละเว้ยเนาะเอาไว้ปัญญังเนาะเออไปใส่ละอีกผู้หนึ่งนี่เข้าห้องน้ำอีกแล้วเห็นบ่ต่อไปพี่เลี้ยงเขาสิเป็นผู้สตาฟเขาสิเป็นผู้ซอยเหลือใครมีปัญหาอันใดอยากปรึกษาว่าอันนั้นอยู่ไสจังใดแบบใดข่อยอยู่ได้อันนี้นั่นสิไปไสมาไสให้บอกพี่เลี้ยงให้บอกหัวหน้ากลุ่มเด้อบ่แม่นไปโลดเด้แถวนี่อันตรายอย่าย่างไกลไปไกลไกลมามันเป็นหลุมเป็นบ่อเดี๋ยวเฮาสิไปตกโค่นดูดเออเดี๋ยวมันสิดูดลงไปใต้ดินพุ่นเด้นะเพราะฉะนั้นระวังเพราะว่าน้ำซับหมายถึงน้ำที่มันซึมออกมาจากใต้ดินนะครับเพิ่นตั้งชื่อว่าน้ำซับนี่มันสิมีบ่อน้ำข้างหลังมันซึมออกมาจากใต้ดินบ้านเฮาเอิ้นน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ซื่อๆมันก็บุ่นขึ้นมาจังซี่ได้ก็เลยเอิ้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าผู้ใดกินแล้วขี้ก็บ่ขี้ตดก็บ่ตดเหี่ยวก็บ่เหี่ยวเป็นจังไดขี้บ่ขี้ตดบ่ตดเหี่ยวบ่เหี่ยวนี่ตายแล้วเว้ยเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปกิน <laughs> เอออย่าไปกินเด้อนะครับอ่าเดี๋ยวห้วยเพิ่นคือนานมาแต่ละผู้นั้นว่าอ่าเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปกินเอากลุ่มที่หนึ่งโอ้ยเนาะเอากลุ่มที่หนึ่งเห็นอะไรกลุ่มที่หนึ่งบ่แม่นก็ยังกลุ่มหนึ่งเฮ่เฮ่กันอยู่ว่างั้นโอ้ยเอากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้าเออบัดนี้ผมสิพาว่าทำทั้งทีให้ดีที่สุดทำทั้งทีให้สุดชีวิตเฮ้เอาทดสอบเทละกลุ่มก่อนว่าได้อยู่บ่ล่ะคือว่าอยู่กูลืมเบิดเลยล่ะอืมได้บ่ทำทั้งทีให้ดีที่สุดทำทั้งทีให้สุดชีวิตเฮาเสียดยังก็สร้างเฮ็ดมันสุดโลดเฒ่าแม่งแล้วล่ะเออบ่โดนเฮาอาจสิไปจากกันจักมื้อได้ก็ได้เนาะเอาสุดๆโลดอ้าวหนึ่งสองสาม
ทำทั้งทีให้ดีที่สุด
ให้มันเข้มแข็งพร้อมกันได้ไหมล่ะผมนับหนึ่งสองสามก็ทำทั้งทีให้ดีที่สุดทำทั้งทีให้สุดชีวิตเฮ้ว่าเบิ้งผมว่าผู้เดียวยังดังเบิ้งครับห้องทำทั้งทีให้ดีที่สุดทำทั้งทีให้สุดชีวิตโอ้ยมันก็คนละเรื่องเนาะเห็นว่าก็ได้อ้าวหนึ่งสองสาม
ทำให้ดีที่สุดทำที่สุดให้สุดชีวิต
อีหยังก่อน ฮู้เรื่องอยู่บ่พี่น้องฮู้เรื่องอยู่บ่นี่ เย้ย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  อีหยังหวะ เอาไหม ทำทั้งทีให้ดีที่สุด ทำทั้งทีให้สุดชีวิต เฮ้ ขันเขาบอกไทยบ่ได้ทำทั้งเทือให้ดีที่สุดทำทั้งเทือให้สุดชีวิต
ยินดีด้วยค่ะ
เฮ้
หมายเลขที่คุณเรียก
ได้บ่
ปฏิเสธ
เอาเล่าก็ได้บ่ต้องเอาไทยเอาหนึ่งสองสาม
ทำทั้งทีให้ดีที่สุด ทำที่สุดให้สุดชีวิต
โอ้ย ผู้หนึ่งสุดแล้วผู้หนึ่งยังชีวิตอยู่ เอากลุ่มที่สอง เตรียมตัวนั่งตัวตรงๆบอกแล้วว่าให้ใส่กางเกงมามันเสียวข่อยก็เสียวข่อยคือกันนี่เดียวนี่ไอ้ข่อยไปอีเมียข่อยข่อยเสียวข่อยคนกิ้งลูก เออเอาหนึ่งสองสาม
ทำทั้งทีให้ดีที่สุด ทำทั้งทีให้สุดชีวิต
อีหยังก่อน ทางนี้ยังว่าท่านหูเรื่องท่านนี่เฮ้เฮ้โอ้ยฟังเอาฟังช้าๆเว้าฟังช้าๆทำทั้งที่ให้ดีที่สุด ทำทั้งที่ให้สุดชีวิต เฮ้ ได้บ่ เออขันว่าได้ไม่ได้เด้ เอาหนึ่งเตรียมตัวหนึ่งสองสาม โอ้ยผู้ทั้งนั้นเย่ผู้ทั้งนี้ โอ้ยเอามาเอา หัวที่สาม มีคะแนนเด้อแต่ละอันนี้มีคะแนนเด้อมีคะแนนเด้อเพิ่นจดอยู่เด้อคะแนนเพิ่นสิให้ไผนั่นเพิ่นจดอยู่เด้อ เอาหนึ่งสองสาม
ทำทั้งทีให้ดีที่สุด ทำทั้งทีให้สุดชีวิต
โอ้สุดยอดนี่ สู้เขาบ่ สู้ไหมบ่ สู้อยู่บ่ เออสู้ให้มันดังกว่าเขาเด้อสู้มัน โอ้ยเอาแน่นั่นเอาเตรียมตัว หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันสิพากันไปเห็นอีหยัง สิพากันไปยัง มันคือว่าเป็นผู้ขึ้นก็ขึ้นผู้ลงก็ลงแท้ให้มันพร้อมกันให้มันพร้อมกัน เตรียมตัว เตรียมตัว หนึ่งสองสาม โอ้ยข่อยอยากเมื่อยเด้ข่อยอยากนั่งเศร้ามีแห้ง โอ้ย ก็ให้มันพร้อมกันในที่กันเบ้าแล้วว่าที่แข่งทีมเพิ่นเพิ่นนี่คะแนนเต็มสิบได้สิบเลยเด้ เอาไหมเอาเตรียมตัว เตรียมไปเลยเตรียมไปเลยเตรียมกำปั้นไป หนึ่งสองสาม โอ้ ว้าว โอ้ เอาไหม เอาทีมนี้ทีมน ไปสู้บ่สู้ สู้หรือบ่สู้ เดี๋ยวสิพาเว้าซะก่อนเอาเว้านำผมเด้อทำทั้งทีให้ดีที่สุด
ทำทั้งทีให้ดีที่สุด
ทำทั้งทีให้สุดชีวิต
ทำทั้งทีให้สุดชีวิต
เอ๊ะ ได้แล้วแม่นบ่บัดนี้ โอ้ยยังมาบ่อีกอยู่ตาย โอ้ตายแล้ว ยังมาบ่อีกต่างหากว่าเอาไหม เอาทำทั้งทีให้ดีที่สุด
ทำทั้งทีให้ดีที่สุด
ทำทั้งทีให้สุดชีวิต
ทำทั้งทีให้สุดชีวิต
เฮ้ เออเอาพร้อมพร้อมพร้อม พร้อมเด้อว่าโอเคเนาะเอาหนึ่งสองสาม
ทำทั้งทีให้ดีที่สุดทำทั้งทีให้สุดชีวิต
โอ้ยพอเลย มูไปหอดเส้นไส้แล้วทั้งนั้นอีหยังวะอีหยังวะอยู่ เอาไหมเอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงเอา หนึ่งสองสาม
ทำทั้งทีให้ดีที่สุดทำทั้งทีให้สุดชีวิต เฮ้
โอ้ย เอาพร้อมกันมา เอาพร้อมกันเลยบัดนี้เออเอาพร้อมกันเลย จำได้อยู่ตัว เวลาเว้าให้มันทันกันนั่นเขาต้องเว้าซ่าๆซะก่อนทำทั้งทีให้ดีที่สุดทำทั้งที่ให้สุดชีวิตบ่แม่นว่ากูไปก็ลิ้ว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 ว่าแม่นรถสิ่งมาโลดเว้ย เอาไหมเอาหนึ่งพร้อมกันเด้อพร้อมกันเด้อ พร้อมอยู่บ่ เออแต่บ่ค่อยมักทีมนี่แห้งๆดี ยอดทีมนี่สุดยอด ได้ที่หนึ่งแน่นอนเอาหนึ่งสองสาม สุดยอดทีม เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเขามาเปิดตัวพี่เลี้ยงกันไปพี่เลี้ยงเขาไปเตรียมตัวแล้วบ่ ไปแบบพี่เลี้ยงผู้ใดเป็นพี่เลี้ยงสตาฟโค้ช ว่าพี่เลี้ยงเขายังนั่งเสืออยู่ว่ะห่วยตายเลยเด้พี่เลี้ยงเขา เอาแต่พี่เลี้ยงหาคนพี่เลี้ยงหาคนไปเตรียมตัว เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวพี่เลี้ยง เชิญด้านนอกเลยเชิญด้านนอกเลยพี่เลี้ยงไปเตรียมตัวข้างนอกเลย หาคนหาคน หาคนเอาหาคน อ่าเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงที่เป็นผู้คอยดูแลเขาตลอดสองวันหนึ่งคืนนะครับ สองวันหนึ่งคืนเด้อพี่เลี้ยงเขาจะเป็นผู้หลังจากเปิดตัวพี่เลี้ยงแล้วปุ๊บเดี๋ยวให้ให้ หัวหน้าทีมแต่ละหัวหน้าทีมเออหัวหน้ากลุ่มแต่ละหัวหน้ากลุ่มมาแนะนำตัวเจ้าของว่าเป็นไผมาแต่ไสจังไดเด้อเดี๋ยวเขาจะได้รู้จักกัน อ่ะอาจารย์ไปเตรียมตัวเลยครับ
โอเคโอเค
อ่า พร้อมจะพบกับพี่เลี้ยงเขาหรือยัง พร้อมบ่พร้อม เฮ็ดจังไหนพร้อมบ่พร้อมเฮ็ดจังไหน โอ้ยลืมอีกแล้วเอามือประสานเข้าไป เออ พร้อมก็พร้อม อ้าวพร้อม โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ลองเบิ่งกันนะเฮ็ดเป็นบ่อ่ะพร้อมก็พร้อม พร้อมพร้อมแล้ว เออสุดยอดอ้าวเปิดตัวพี่เลี้ยงกลุ่มที่หนึ่งเชิญ กลางกลางกลางเลย อาจารย์ มากลางกลางมากลางกลางเอากลางกลางเลยเอากลางกลาง
แก้วบุญเจริญเป็นพี่เลี้ยงกลุ่มที่หนึ่ง สโลแกนทำทันทีให้สุดชีวิตทำทันทีให้ดีที่สุด เย้
โอ้อ้าวเชิญประจำกลุ่ม อ้าวเชิญพี่เลี้ยงกลุ่มที่สอง เอากลางกลางเอามากลางกลางครับกลางกลางเลยยืนกลางกลางเลยเอา
ข้าพเจ้า คำผลสวรรค์หลายในวงพี่เลี้ยงกลุ่มที่สอง มาทำธุรกิจเครือข่ายพาสโกลาวเพื่อให้ครอบครัวมี ความร่ำรวยยิ่งขึ้น
โอ้ เย่กันเย่เอาไปกลุ่มที่สอง อ่าเขาไปยืนใกล้ๆครับเขาไปยืนมาตรงกัน ยืนมาตรงกับกลุ่มเจ้าของเด้อ อ้าวเชิญพี่เลี้ยงกลุ่มที่สาม
ข้าพเจ้าชื่อหรทัยวงศ์คำจันทร์เป็นพี่เลี้ยงกลุ่มสามมาเฮ็ดอยู่บริษัทพาสโกลาวเครือข่ายเพื่ออยากให้ครอบครัวมีความสุข และมีความร่ำรวยเนาะ
อ่าประจำกลุ่มสามเลย เออยับเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันที่มีพี่เลี้ยงเข้ามาอีกอยู่อ้าวประจำเชิญกลุ่มพี่เลี้ยงกลุ่มที่สี่
ข้าพเจ้านางศรีสวรรค์นาควงศ์เป็นพี่เลี้ยงกลุ่มสี่มาเฮ็ดเครือข่ายบริษัทพาสโกเพื่อเฮ็ดให้ครอบครัวมีความสุขและร่ำรวย
อ่าจวดจวด อ้าวเชิญพี่เลี้ยงกลุ่มที่ห้า
ข้าพเจ้าชื่อแสงมณีคำวงศาอันเป็นพี่เลี้ยงกลุ่มที่ห้า มาเฮ็ดธุรกิจเพื่อให้ครอบครัวมีความสุข เย้
เออเอาไปยืนตรงๆไปยืนตรงๆเอายับเข้าไปอีกครับยับเข้าไป ใกล้ๆนับเข้ามาใกล้ๆเออเป็นไงพี่เลี้ยงกลุ่มที่หนึ่งงามบ่เท่บ่งามสุดหรืองามคนโอ้งามทั้งสุดทั้งคนเนาะอ้าวเดี๋ยวให้เพิ่นบอกกับพี่น้องเฮา
สบายดี ข้าพเจ้าชื่อบุญเลี้ยง แก้วบุญเจริญเนาะ มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่มที่หนึ่ง ดูแลสมาชิกเนาะ เวลากินข้าวกินน้ำกะขึ้นกับข้าพเจ้าเนาะ สิพาไป ไปขี้ไปเหี่ยว
มาไปที่เดียวที่นี่
เออ เท่านั้นเนาะ
อ่าอาสุดตัวอ่ะรอบ่?